สวรรค์ก็อยู่ในอก นรกก็อยู่ในใจนะคะนี่คือคำที่เราเกิดมาก็ได้ยินคำนี้แล้วค่ะและก็ติดหูเรามาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเท่าที่ชีวิตเรามีอยู่นะคะแต่ในโลกพลังงานใหม่มันเป็นเรื่องราวที่บอกกับเราว่าจะสวรรค์น่ะเราก็สร้างเองได้จะนรกเราก็เป็นผู้สร้างเองถ้าเราอยากมีความสุขเราจึงตั้งนะคะในเรื่องของการตั้งนะคะวงจรนะคะของชีวิตที่เป็นเรื่องราวความสุขเราก็สัมผัสสวรรค์ได้ทันทีโดยยังไม่ต้องตายค่ะดังนั้นนะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนในมุมมองความคิดนะคะความรู้สึกและคำพูดของเราให้นะคะอยู่ในเส้นทางที่เรียกว่าวงจรสวรรค์เราก็อยู่ในนรกขณะที่เรายังไม่ตายด้วยตัวเราอยู่ดีค่ะดังนั้นนะคะชีวิตเราอิสรภาพในการเลือกได้เรา